ใครจะหาเสื้อผ้าได้ดีกว่าเลิศกว่าให้งบแค่สามร้อยบาท
เท่าไหร่คะ
ภูมิใจพอใจละที่เป็นกระเทยไผสิบ่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EAKKUNG Channel วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์ตอนนี้เรามาจากฟิตเนสเราแบบว่าเหนื่อยมาก อะไรทำไมใครก่อนที่เราจะไปหาของกินเรามาเล่นเกมกันไหมเรามาเปลี่ยนชุดกันว่าใครจะหาเสื้อผ้าได้ดีกว่าเลิศกว่าให้งบแค่สามร้อยบาท
เท่าไหร่คะ สามร้อยบาท
สามร้อยบาท
สวยกว่าได้อะไรคะ
เจอก่อนได้เลย
สวยกว่าได้อะไรคะฉัน
เดิน
ฉันเอวยี่สิบหกอกสามสิบสอง
ไปหาเสื้อผ้ากันในงบสามร้อยบาทดูว่าใครจะสวยกว่ากันบอกเลยไม่ยอม
แล้วเจอกันเลยเราก็สวยกว่า
หาจะ อีดอกเราได้ตังค์มาแล้วแต่เราเป็นแบงค์ห้าร้อยเราไม่โกงไงเราไปแลกเราไปแลกก่อนเราไม่มีแบงค์ย่อย เอาแต่งหญิงหรือแต่งชาย
แต่งหญิงเนี่ย
ชนะไหมคิดว่าชนะไหม
ชนะ ถ้าชนะถ้าแต่งหญิง
เหมาะไหม ไป กางเกงตัวเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวนะก่อน จะใส่ได้ไหม ตัวนี้ได้ ได้แล้วร้อยเดียว แพ้แน่เตรียมแพ้กะทิเตรียมแพ้
ตอนนี้ทีได้กางเกงนะทุกคนค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเดี๋ยวเราไปหาเสื้อต่อนะทุกคน
สี่สิบบาท ได้แล้วได้แล้วกางเกงกับเสื้อเราไปหาเครื่องประดับกันเหลือร้อยหกสิบบาทชนะแล้วชนะแล้ว ว่ายาวกว่าที่ลดได้อีกปะ เจ็ดสิบก็ได้เอาที่ที่เขาลดให้น่ารักมากบอกเลยร้านถุงเท้านี้นะคะทางเข้ามาเลยดีมาก พันคลอนะจ๊ะที่อย่างงานผืนเท่าไหร่อ่ะสามสิบเหมือนกันปะ
สามสิบหมดเลยครับ ราคาเดียวเลยเนี่ยครับผมลงมาแล้วมันเป็นสีนี้เลยฮะเล็กๆไปอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บปลายมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แค่กันนะ โอเคขอบคุณมากครับผม
แล้วก็ประดับแล้วสามสิบบาท
อันเนี้ยยังโอม
ยังโอมคือใครวะใครคือยังโอม
ไม่รู้จักเหรอแว่นยังโอมไง
หรือไม่ฟังแต่กูก็ต้อง
ไหนพี่หันหน้ามาหน่อยแย่ ยังไม่ได้ เฮ้ยเอ็มว่าตัวนี้ตัวนี้ มันครูคณิตอะ
สีอะไรมีสองสี
ชอบตัวเนี้ย
เนาะ
เออ
ห้าสิบบาทเหลือสิบบาทสิบบาททำอะไรได้อาจจะมีอะไรก็ได้เอาไปหมดตังหูก็ไม่ได้ตังหูมันคูเท่าไหร่
ไม่รู้ แพงอ่ะพี่มันแพงกว่าสิบบาทแน่นอน
โอ้ยอะ เงินหมดเงินหมดรอนานแล้วเหนื่อย
ตอนนี้เราหา EAKKUNG ตันคือหลงกันแล้ว
ทำไมไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะนานเวอร์
ให้เวลากี่ชั่วโมง อันนี้คือหิว ไหนบอกว่าจะไปกินต่อ
กินต่อไม่ไหวแล้ว คิดว่าจะสวยกว่าเหรอไม่มีทางหรอกมีแต่เสื้อผ้าหมาเดินหาแทบตายเสื้อผ้าแบบตัวเล็กเวอร์เดี๋ยวเจอกันไม่จ้ะไม่จ้ะไม่สวยปะไป
เอาจริงๆนะ ไปไป
ห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำอยู่นี่
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how.
ป้าหนูหนูกับเขาใครสวยกว่ากัน
สวยคนละแบบ
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเลิศปะล่ะ
บอกว่าเธอขาดนม
ตัดสินตัดสินที่ชุดค่ะป้า
ขาดนะ สามร้อยบาทนะป้าเนี่ยจริง
ไปคนละแบบอันนั้นก็คม
หายไหม
อันนั้นก็คม อันนี้เขาจะออกแนวน่ารัก
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะตอนนี้หิวมากเราจะไปหาของกินเพราะว่านอกจากเรื่องเสื้อผ้าแล้วที่นี่ก็ยังมีของดีบอกว่าของกินแซ่บๆนัวๆเยอะมากเดี๋ยวไปหาของกินกันจ้ารอแป๊บหนึ่ง
สรุปคือหนูแพ้ใช่ไหม
ใช่ดูไม่ได้ใส่ดูแพ้ไหมมันจะเลือกกินอะไรก่อนเอาแพนเลยแพนแพนกล้อง แล้วตอนนี้เราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวนะครับเหนื่อยมากวันนี้ก็วันนี้พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนอีกรอชมด้วยนะโอ้ยอย่าซูมใกล้เลย
ฝากติดตามชีนิยมด้วยนะคะ
แค่นี้แหละบาย